สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บุหลันวิลล่าครับ นี่นะครับ ป้ายหน้า บุหลันวิลล่า มานีกับมานาก็มาอยู่ด้วยอามานีมานา มานานี่ชอบอะไรที่นี่ ชอบอะไร
สระน้ำ
สระน้ำมานีชอบอะไร มาที่เนี่ยชอบ
สำลอกกับต้นไม้ความเย็นแล้วก็ขนม
ร้านร้านขายของอยู่ฝั่งตรงข้าม
แล้วหนูก็อีกอันหนึ่ง
แล้วอะไรนะ ความเย็นต้นไม้แล้วอะไรอันนะ สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
ไหนพาพ่อไปดูซิเป็นยังไงบ้างอ่ะมานา
ไปดูสระว่ายน้ำ
เออป่ะ ผมมานาก็วิ่งแซงไปแล้ว โอ้ โอ้พ่อก็วิ่งเหนื่อยเลย ไหนพาไปดูสระว่ายน้ำหน่อย
สระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำด้วยนะ
สระว่ายน้ำทั้งผู้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มี
ผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก
สไลเดอร์ของเด็กด้วย มีชอบต้นไม้นี้เขียว ไหนมีชิงช้าด้วยไปสาธิตการเล่นชิงช้ากัน นี่นะครับ มี ชิงช้าไว้สำหรับให้เล่น อ่ะวิ่ง กระโดด อ่ะมานากับมานีเข็น เออหุยหุย
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวนะ ไม่กลัวก็เอาแรงๆให้ตกไปเลย เฮ้ยโอ้
ไม่กลัว
มีตรงนี้ด้วยมีอะไร
มาต้นไม้หัก
จักรยาน
จักรยาน
ที่สำคัญเนี่ยมีนี่ด้วยมันนี่
สไลเดอร์
ขนุน มีขนุนเต็มไปหมดเลย <laughs> ที่
อันนี้ใบขนุนไหม
เออใช่ต้นใบขนุน
ถ้า ยังไม่ สระว่ายน้ำเลยนะ
ป้าไปดูผักว่ายน้ำเป็นไงบ้างเมื่อเช้าเราเล่นกันแล้ว
แต่เสียดายไม่ได้อัดคลิปมีกล้วย
สระว่ายน้ำ
มีกล้วยด้วยโห
สระว่ายน้ำ
กล้วยเครือใหญ่มาก ไหนสระว่ายน้ำพาไปดูซิเป็นยังไงสระว่ายน้ำที่นี่
เขามี
ตรงไหนที่เด็กเล่นได้บ้าง
เขาก็จะมีลูกบอลแล้วก็สระว่ายน้ำเด็ก
มีตรงนี้ที่เด็กเล่นได้
ตรงนี้นะที่เด็กเล่นได้
แต่ส่วนมากมันนี้ก็จะเล่นตรงนี้
อ้าวมานี้ไม่ใช่เด็กแล้วดิ
ไม่
อ่ะ
ยังเป็นเด็กอยู่
สระว่ายน้ำก็
นี่ก็เป็นห้องพัก
เล่นได้
เขามีลูกบอลให้ด้วย
เออ
ลูกบอลลูกนี่
หู ลูกขนุน ใหญ่มาก ลูกใหญ่แต่ก้านเล็ก
เปให้ด้วย
ฮะ
มีเปให้ด้วย
ไหนมีเปไหนมีเป โอ้มีเปไหนสาธิตการนั่งสิมีเปแล้วนั่งไง นั่งได้เปล่า
พี่ จุ๊บ
เอออ่ะเข็นไปเลยมีเป ไว้สำหรับนอนเล่นนะ สงบมากที่นี่ โอ
ในส้ระว่ายน้ำมีลูกบอลด้วย
เออมีลูกบอลด้วย
บอลมาดูนี่
อ่ามาดู
ขยับมาอีก มาอีกนิดนึง นี่ลูกบอล
โอ้ อ่าพาไปดูห้องหน่อย พาดูห้องอ้าวจิ๋วมันขึ้นไม่ได้ ติด ติดอ้าวอ้าว ติดโอ้ยได้เว้ย
นี่ก็เป็นห้องจะติดกับต้นไม้
เออ
แล้วก็โต๊ะที่
มีโต๊ะด้วย
กิน
เข้ามานะ
เข้ามามีอะไรบ้าง
เข้ามามีห้องครัว
เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดไฟก่อน
มีเตียง
เปิดไฟไม่ได้แล้วเราเช็คเอาท์แล้ว
มีห้องแมว
เงว
มีเตียง
อันนี้ก็จะเป็นครัว
มีครัว
อันนี้มีไมโครเวฟ
ใช่เมื่อกี้เราก็ต้มมาม่ากิน
มีน้ำด้วย
มีต้มมาม่ามีที่เวฟขนมปัง
เออ
ไอ้นี่อะไรไม่รู้
ที่ดูดอากาศ
หรือเปล่า
แล้วก็มีที่แช่น้ำแข็ง
อันนี้ก็เป็นอย่าพึ่งอันนี้เป็นจาน
ไหน เป็นจานให้ใช้ด้วย
ถ้าใช้แล้วต้องล้างเอง
ต้องใช้แล้วต้องล้างเองมีต้อม
ช้อนส้อม น้ำ
มีอะไรอีกในตู้เย็นอ่ะ
นี่มันมีผงกาแฟ
อ่ะมีกาแฟกินด้วยอ่ะ
มีแก้ว
น้ำ
มีน้ำงั้นเอาน้ำเลยดีกว่า
สไลด์
เพราะต้องกินแล้วล่ะงานเนี้ย
อันนี้เป็นสไลด์
เออ ห้องน้ำใหญ่ไหมห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่ไหม
ได้
ห้องน้ำใหญ่
น้ำใหญ่นะน้ำอุ่นมากน้ำอุ่นมาก
เข้ามานะ น้ำจะอุ่น
มันก็จะมีโถส้วม
เออ
มีโถส้วม
น้ำอุ่นสบายเลยนะ
น้ำอุ่น
เขามีสบู่ให้เขาด้วย
อ๋อมีสบู่ด้วยมีครีมอาบน้ำ โอเคมีอะไรอีก
มีผ้าเช็ดตัว
มีอะไรตัว
ผ้าเช็ดตัว
นอนได้กี่คนในห้องเนี้ย นอนได้กี่คน
สามคนแต่เรามานอนสี่คน
<laughs> เอออ่ะดูสถานที่การนอนนี่
มีโคฟาอันดับแรกนะคะ เราต้องขึ้นมาบนเตียง ห่มผ้าห่ม
เอออ่ะ
เอาหัว
ทุกอย่างให้เขาก่อน
และนอน
สาธิต อ่าอันนี้อ่ามานาสาธิตด้วย สาธิตการนอนด้วยมานา
ให้
นอนยังไง
ให้นอนลงไปแล้วก็ห่มผ้าห่มแล้วก็นอน
แล้วก็หลับ
เอ้ย
ไปกลับบ้าน มานอนหนึ่งคืน
มาบอ
เขามีที่ตากผ้าด้วยแต่เราไม่ตาก เราตากที่เก้าอี้
ใช่ เอ้ยมันมีตรงนี้ด้วยมีที่สระ สระน้ำแล้วก็มีที่อาบน้ำด้วยนี่ไปพาไปตรงนู้นอ่างน้ำ นู่นนู่นนู่นมีอ่างอาบน้ำด้วยเรายังไม่ได้ไป
อ่างอาบน้ำ
อันนี้เป็นโอ้โห
โอ้
หน้าห้องพัก เดินมาอีกนี้ก็จะเจออ่าง อ่างน้ำ
เออ
ข้างในไม่น่าเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
มีหอยด้วย
มีหอยด้วยอันนี้เรามาอาบได้นะเนี่ย
อาบได้
แต่ทำไมเราไม่มาอาบกันล่ะ
เราไม่อาบหนูชวนพ่อมาแล้วพ่อไม่มา
ตรงนู้นมันมีที่อาบด้วยป่ะที่เมื่อเช้าเราอาบน้ำกัน
ตรงนี้เลย
อ่าพาไปดูดิ
เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเจอ
เออ
แล้วก็ตรงไปอีกแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อืม
ขวา
ขวาหรือซ้ายก็ไม่รู้หรอก
อ้าว
แล้วพูดทำไม
อ่ะไหนอาบน้ำไหนสาธิตสิว่าน้ำมันโผล่มาได้ไง
เดินเข้าไปแล้วเราก็จะเปิดน้ำใส่น้อง
เปิด อ้าว
แล้วมะนาวก็จะเปียก
เออ
เปียก
ใช่ใช่ หุย ไปดีกว่า เดี๋ยวเจอกระรอก
เดี๋ยวเรา จะให้พ่อขี่จักรยาน
อ่าไป จักรยานมีจักรยานให้ขี่ด้วย
แล้วพ่อขี่จักรยานโชว์ได้ไหม
ได้อยู่แล้ว แต่แม่ก็จะกลับแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ขี่
แม่อยู่อีกนิดนึงให้พ่อเขาขี่จักรยาน
อ่าเดี๋ยวพ่อขี่จักรยานโชว์
นึกว่าพ่อจะพาพานอนอีกคืน
ไม่
พ่อจะขี่จักรยานสาธิต
แล้วเราต้องหลบก่อน
อ้าว เฮ้ย พ่อไม่ขี่นานแล้วจักรยานเนี่ย ใครจะซ้อมไปกับพ่อมานา
รถ
หนู
มานาดิแล้วมานีมานีเป็นผู้ทำรายการ ก็ต้องวิ่งตามเหมือน
นั่งได้ไงอ่ะ
กระโดดขึ้นมา
กระโดดไม่ได้
เอา
ตัวที่อยาก
พี่อุ้มขึ้น
อะไรไปไม่ได้
แม่แม่
งั้นพ่อไปแล้ว
ถูก ให้มามันถือกล้องไม่ได้เหรอ
เออมานาถือกล้องไปเลย
มาถือกล้อง มา ถือให้พี่กับพ่ออยู่ในเฟรมด้วย
พ่ออย่าพาหนูล้มนะ เชื่อ
อ่ามานาวิ่งตาม
เดินตามก็ละกัน
เออ
ช้าๆด้วยก็ละกัน
เดี๋ยวพ่อจะเลี้ยวแล้ว เราแค่สาธิตการขี่จักรยานเฉย
อย่าปาดนะอย่าปาดนะ
เราแค่สาธิตการขี่จักรยาน
ไปจอด
เป็นไงบ้าง ไป
สนุก
กลับบ้านกันดีกว่า